ที่นายกแพทองธารแถลงไปเกือบ1ชั่วโมง
ครับ
ในมุมของคุณจตุพรมองถ้อยแถลงของนายกแพทองธารเป็นยังไงบ้างฮะ
คือถ้อยแถลงเนี่ยเนื่องจากว่าได้ถูกเผยแพร่ก่อนมาหลายวัน
ครับ
นายกรัฐมนตรีมีเพียงแค่ไปอ่าน ให้ตรงกับที่ได้เขียนเอาไว้
ครับ
นะครับโดยกลไกซึ่งโดยกระบวนการก็จะเป็นอย่างนั้น และก็รูปแบบไม่ว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ต้องอ่านคำแถลงนโยบาย
ครับ
ซึ่งเป็นคำที่สสประชาชนสื่อสารมวลชนได้เห็นก่อนอยู่แล้วนะครับก็คือหมายความว่าอ่านตรงตามนั้นเป็นว่าใช้ได้
ครับ
เนื้อหาสาระหลักเนี่ยนะครับตามที่ฝ่ายค้านคุณสิริกัญญาเนี่ย นะครับว่าใน14เรื่องเนี่ยตรงกับคุณทักษิณเทีย11เรื่อง
ครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า แน่นอนที่สุดคนก็เชื่อเรื่องการครอบครองจากปากของคุณทักษิณเอง และคนก็เชื่ออีกนั่นแหละอย่างไรก็คุณทักษิณมีความสามารถ เหนือกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนี่ก็ไม่มีใครสงสัยอะไร
ครับ
แต่ว่าคุณทักษิณเป็นบุคคลต้องห้าม ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตในประเด็นทุจริต
ครับ
เป็นบุคคลลักษณะเดียวที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งไม่ให้คบค้าสมาคมด้วย จากคำวินิจฉัยกรณีของคุณเศรษฐาทวีสิน
ครับ
เรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับผมเองก็เรื่องหนี้เรื่องอะไรก็ว่าปรากฏการณ์ แต่ว่านโยบายเร่งด่วนเนี่ยที่น่าสนใจว่าการทำบ่อนในประเทศไทยเนี่ย มันต้องเร่งด่วน
Entertainment Complex
ไอ้นั่นชื่อบางหน้า นะครับ
ถ้าพูดกันตรงๆก็คือบ่อน
บ่อนนั่นแหละนะครับที่เหลือเป็นองคาพยพที่เกี่ยวข้องกับบ่อน
ครับ
ผมเองก็ได้ติดตามเรื่องนี้ก็เห็นว่า มันไม่ได้คุ้มค่ากับความเสียหายของประเทศไทยเลย คุณอ๊อฟลองดูนะครับว่า บ่อนเนี่ยนะครับทั้ง8แห่งที่ประกาศจะทำเนี่ยนะครับจังหวัดสำคัญเช่นเชียงใหม่ภูเก็ตนะครับโคราชสงขลา
ครับ
นะครับหรือจังหวัดอื่นใดให้ครบทั้ง8แห่งรวมกระทั่งกรุงเทพมหานคร
ครับ
จะมีรายได้ตลอดระยะเวลาสัมปทานเนี่ย30 ปีเนี่ย เพียงแค่เนี่ยนะครับ 280,000 ล้านเท่านั้นเอง
ครับ
เราลองเทียบดูว่า รายได้เรื่องการท่องเที่ยวเอาเมื่อปีกลายอยู่ในแถลงนโยบายนี่แหละ ปีเดียวในขนาดประเทศกำลังแย่ๆเนี่ย รายได้จากการท่องเที่ยว 1.8 ล้านล้าน
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าวันที่ประเทศสมบูรณ์ นะครับต้องเกินเนี่ยนะครับต้องเกิน3 จุดล้านล้านมากกว่านั้นก็เสียด้วยซ้ำ
ครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับ30 ปีได้ 280,000 ปีเดียวนะครับแย่ๆเนี่ยท่องเที่ยวล้าน 1.8 ล้านล้าน เฉลี่ยต่อปีเนี่ย 9,300 กว่าล้าน นะครับรายได้จาก8แห่งเลย
ครับ
ที่ประเทศจะต้องแลกกับอบายมุข นะครับกลายเป็นประเทศเนี่ยนะครับเรื่องการพนัน
ครับ
แลกกับเรื่องการฟอกเงินแม้จะเอาตัวแทนปปงมานั่งแต่เราก็รู้ว่าสภาพจริงๆนั้นไม่สามารถควบคุมอะไรกันได้
ครับ
และความเสียหายอื่นๆและบ่อนทั่วไปเนี่ยนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะไปยกเลิกอะไรกันได้ปราบปรามอะไรกันได้นะครับเพราะ มีการศึกษากันแล้วว่า ในจำนวนผู้เล่นต่อ1ปีเนี่ยจากจำนวน8แห่งนั้น
ครับ อืม
จะเป็นคนต่างชาติเพียงแค่1ล้านเท่านั้นเอง เป็นคนไทย3ล้าน
ฮะ
ถามว่าแล้วสูบรายได้จากใคร สูบเงินจากใคร ก็สูบจากคนไทย
ครับ
และบริษัทเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างเนี่ยนะครับราชกฤณามัยเนี่ย
อืม
นะครับเป็นองค์กรที่เป็นหนี้
อืม
นะครับติดลบนะครับ แล้วก็ต้องลงทุน200,000 ล้าน
ครับ
ก็เขาก็ชัดเจนว่าจะมีบริษัทต่างชาติ นะครับจะมาร่วมลงทุนแปลความว่าไอ้คน3ล้านคนที่เป็นคนไทยบวก1ล้านที่เป็นคนต่างชาติแต่ว่า ส่วนใหญ่นั้นเนี่ยนะครับ เป็นคนไทยนั้น ก็สูบเงินจากประเทศไทยไปต่างประเทศอีก
อืม
เห็นไหม
อืม
ถามว่าประเทศเราอะไรมีจุดคุ้มทุนปีหนึ่ง 9,300 ล้านท่องเที่ยวเฮงซวยเฮงซวยเนี่ยยัง 1.8 ล้านล้าน
อืม
ต่อ1ปีไอ้นั่นนะครับ30 ปี
ครับ
280,000 ล้านมันควรแลกไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่ทำนโยบายเร่งด่วนทั้งที่คนเดือดร้อนเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง
อืม ครับ อืม
แต่เรื่องบ่อนกลายเป็นเรื่องเร่งด่วนผมว่าไอ้นี่นะครับเข้าข่ายน่าสงสัย เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับมีนอกมีในหรือไม่คนไทยมีสิทธิ์สงสัย
อืม งั้นอย่างนี้ได้ไหมฮะถ้าผมพูดในมุมของรัฐบาล
ครับ
หรือมุมของคุณทักษิณที่เขาพยายามจะสื่อสารมาโดยตลอดเนี่ยคือเขาบอกว่าเศรษฐกิจใต้ดินเนี่ยโอ้โหมันมีมูลค่ามหาศาล
ครับ
มันควรจะต้องยกเอามาไว้บนดินได้แล้วเพื่อจะเก็บภาษีเข้าประเทศแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย มันไม่มีเนี่ยมันก็เล่นกันอยู่แล้วเต็มไปหมดแถมผิดกฎหมายมอมเมาประชาชนก็ยกขึ้นมากำหนดกฎเกณฑ์ให้ถูกให้ต่างชาติมาเล่นอย่างนี้ได้ไหม
พูดอะถูก
อ่า
แต่ว่ารายรับที่เข้าประเทศมันไม่ถูก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจำเป็นจะต้องหารายได้เข้าประเทศ
ครับ
มันควรแบบนี้ไหม
อืม
ก็คุณลงทุน1แห่ง200,000 ล้านนะ
ครับ
8แห่ง 1.6 นะครับ 1.6 ล้านล้าน
ครับ
แต่ผลไอ้นั่นใช้เวลา30 ปีแต่ประเทศได้รับผลประโยชน์เพียงแค่
อืม
280,000 ล้านเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การเอาของใต้ดินขึ้นบนดิน
ครับ
ถ้าผลประโยชน์มันเกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมือง
อืม
ไม่มีใครขัดข้อง ยังจำไม่ได้คดีไอ้หวยบนดิน 2 ตัว
อา
3 ตัว
ครับ
คนทั้งบ้านทั้งเมืองต่างก็รู้ว่าหวยใต้ดินเนี่ย มันมีอยู่แล้ว
อืม
เอามาขึ้นบนดิน เป็นเรื่องที่ดี
ครับ
แต่ทำไมคุณทักษิณต้องติดคุก3 ปีในคดีนี้
อืม
เห็นไหม เพราะเนี่ยครับผมดูเนี่ยนะครับการสอบสวนหรือการดำเนินการคดีเรื่องนี้
ครับ
เวลาเนี่ยครับได้เงินเนี่ยนะครับจากของที่ใต้ดินขึ้นมาบนดินน่ะ
ครับ
แต่ปรากฏว่า นะครับปรากฏว่า ไอ้รายรับนะครับรายรับมันพอเห็น
อืม
แต่รายจ่ายมันพิสูจน์ไม่ได้
อืม
เป็นจำนวนมาก
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นอย่าถ้าเอามาจริงๆมันต้องเพื่อชาติบ้านเมือง
ครับ
ก็กรณี2ตัว3ตัวมันพิสูจน์แล้วไง
อืม
นะครับว่าท้ายที่สุดนั้นมันไม่ใช่เพื่อประโยชน์สาธารณะ
ครับ
นะครับและประเทศเราก็กลับไปอยู่ใต้ดินเหมือนเดิมเห็นไหมคือผมเองก็เห็นว่าไอ้ธุรกิจเทาๆทั้งหลายเนี่ย
อืม
แม้กระทั่งขายบ้านเนี่ยนะครับให้นอมินีทุนจีนสีเทาอะ
ครับ
ซอยลาซานนะจำไม่ได้อะ
อืม
เห็นไหมก็ไปแก้ไขกฎหมายได้ดิแต่ว่ากฎหมายที่มีอยู่มันผิดกฎหมาย
ครับ
ในกรณีนี้เนี่ยนะครับผมเห็นด้วยว่าของใต้ดินเอาขึ้นมาแต่ขึ้นมามันต้องเพื่อชาติบ้านเมือง
อืม อืม
มันไม่ใช่เพื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยอ้างชาติบ้านเมือง
อืมอ่ะอันนี้คือ Entertainment Complex แต่ประเด็นนี้นิดนึงฮะก่อนจะได้ข้ามไปประเด็นต่อไปเลยไหนๆเราเจาะมาที่เรื่องนี้แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้พรรคภูมิใจไทย ดูเหมือนจะไม่เห็นด้วยก
ครับ
ับ Entertainment Complex แต่ล่าสุดเนี่ยภูมิใจไทยบอกไม่ขัดข้องแล้วนโยบายนี้แต่ต้องไม่กระจุกแค่หัวเมืองตกลงจุดยืนของภูมิใจไทยที่มีต่อเรื่อง Entertainment Complex กับท่าทีของเพื่อไทยเนี่ยมันมีนัยยะอะไรแอบแฝงไหมฮะ
คือผมว่าณขณะนี้เนี่ยนะครับ ผมว่าภูมิใจไทยเนี่ยเขารู้ว่าควรจะอยู่อย่างไรกับพรรคเพื่อไทย
ครับ
เพราะเขารู้จักตัวตนของพรรคเพื่อไทยดีมากที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาก็ตบจูบกันไปอย่างนั้น คือหมายความว่าตั้งแต่เนี่ยนะครับพรรคเพื่อไทยตบเขาก่อนเรื่องกัญชา
ครับ
นะครับครั้งนี้เขาก็ตบเรื่อง Entertainment Complex เรื่องบ่อน
ครับ
นะครับแล้วก็จูบเดี๋ยวก็ตบใหม่ได้
<laughs>
นะครับเขาก็ต้องรู้ว่าการดำรงชีวิต
ครับ
นะครับกับวงการเมืองที่ไม่ต้องรักษาคำพูดนั้นเนี่ย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเล่นนะครับแล้วก็อยู่บริหารการจัดการให้ได้
ครับ
และเขาก็ต้องย่อมที่จะรู้ที่ว่ามันยาก
อืม
นะครับแต่ว่าที่เขาทักท้วงก็คือว่าอย่าไปกระจุกเพราะไอ้นะครับไอ้ที่ไปเตรียมการทั้งหลายเนี่ย ในแวดวงก็เห็นกันหมด
ครับ
นะครับไปเตรียมพื้นที่ไหนบ้าง
อื
นะครับเขามักจุดกันได้
ม ครับ
นะครับและใครเกี่ยวข้องกันด้วย
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับที่ภูมิใจไทยเขามาพูดเขาก็รู้ว่าเนี่ยนะครับว่าใครกำลังทำอะไรกันอยู่
อืม
เพียงแต่ว่าเขาเล่นในบริบทก็รู้ว่าอย่างไรก็ต้องไปเจอด่านประชาชนอยู่ดี
อืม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 อ่ะนี่คือ Entertainment Complex ไหนๆพูดถึงนโยบายแล้วผมจิ้มไปที่อีกหนึ่งนโยบายก็แล้วกันที่แน่นอนว่าพูดกันมาเป็นปีๆแล้ว Digital Wallet นะฮะเอาล่าสุดเลย ที่ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยเพราะว่ามันเปลี่ยนตลอดนะฮะแล้วถ้าคุณผู้ชมจะแคปคลิปนี้ไปเนี่ยใส่วันที่ด้วยนะฮะว่าคลิปมาจากวันที่เท่าไหร่นะฮะณวันนี้เนี่ยเมื่อวานคุณพิชัยชุณหวชิระ รัฐมนตรีคลังเนี่ยบอกว่า Digital Wallet เฟสแรกเนี่ยจะแจก 25 กันยายนเป็นต้นไปใครที่เปิดมาดูวันนี้เนี่ย25 แล้วนะฮะตอนแรกบอก
ฮะ
20 นะตอนนี้ 25 แล้วนะฮะ14 ล้าน5แสนคนแต่เฟสที่2เนี่ยอีกประมาณ30 ล้านคนเนี่ยปีนี้น่าจะไม่ทันในมุมคุณจตุพรมองไงเพราะว่าฝ่ายค้านนี่โอ้โหเขาก็จับตาอยู่
คือความจริงเนี่ยโครงการนี้มันลวงโลกมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ตั้งแต่การไป นะครับยื่นกับกกต.ที่ใช้มาเป็นนโยบาย
ครับ
ที่มาของเงินมันก็ตรง นะก็ โทษก็ไม่ตรง
ครับ
นะครับกับที่มาของรายได้การกระทำทุกอย่างไม่ตรงเลยรัศมี4 กิโลเมตร4พายุหมุน นะครับถ้าเป็นการแจกเงินสดนะครับไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้
ครับ
เราเนี่ยเป็นคนบอกว่าถ้าจะแจกต้องเงินสด เพราะดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับต้นทุนสินค้า1 ใน 5เท่านั้นเอง
ครับ
เวลาใช้เนี่ย 300% นะครับสินค้าราคาเนี่ยนะครับถ้าเงิน100ก็20 บาท
ครับ
นะครับเวลาใช้หนี้เนี่ยนะครับก็300ดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องเงินสดนั้นเนี่ย ก็มีการพูดกันมานานเพียงแต่ว่า พรรคเพื่อไทยเองรัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ครับ
ก็ยืนแข็งกันมาโดยตลอดแต่เรื่องนี้ก็เห็นอย่างหนึ่งว่าการแถลงทุกครั้ง นะครับที่เขาสามารถรักษาจุดยืนอย่างมั่นคงก็คือว่าไม่ตรงสักครั้งเดียว หมายถึงว่าแถลงครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองก็ไม่ตรงกับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สามก็ไม่ตรงกับครั้งที่สองนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความสามารถครั้งล่าสุดที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงเนี่ยนะครับก็ไม่ตรงกับครั้งก่อนหน้านั้น
ครับ
นะครับนี่ก็คือดิจิตอลวอลเล็ต เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่านอกจากเรื่องผลประโยชน์อื่นใดที่น่าสงสัยแล้วเนี่ย
ครับ
เขาต้องการตีไพ่เรื่องที่ดินคอนโด99 ปี นะครับที่อุตส่าห์ไปพูดว่าเมื่อครบ99 ปีแล้วอย่าเอาที่โอนไปให้กรมธนารักษ์เพื่อมาสร้างบ้านให้กับคนจน คนพูดก็ตายแล้วคนฟังก็ตายหมดแล้วครบ99 ปี
ครับ
ทั้งคนพูดและคนฟังตายด้วยกันทั้งคู่ เอาอะไรไปพิสูจน์หลักฐานได้แต่ว่าไอ้ที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันที่พูดอยู่เนี่ยนะครับที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยยังรักษาคำพูดไว้ไม่ได้เลยไอ้นี่จะต้องไปเชื่ออีก99 ปีข้างหน้า นะครับทั้งคนพูดและคนฟังไม่มีใครอยู่แล้ว
ถ้าดูจากภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยฝั่งของคุณแพทองธารเมื่อกี้คุณจตุพรบอกแล้วนะครับว่ามันมีข้อมูลหลุดมาแล้วคุณแพทองธารก็อ่านตามข้อมูลที่หลุดออกมานั่นแหละ
คือไม่เป็นแค่ข้อมูลหลุดเป็นเอกสารเผยแพร่
ไม่ใช่หลุดเผยแพร่ออกมาแล้ว
ครับ
ประเด็นหนึ่งคือแล้วฝั่งของพรรคประชาชนซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านบ้างคือที่น่าสนใจที่หลายคนจับตามองก็คือว่า
ครับ
ทั้งสองท่านเนี่ยอายุไล่เลี่ยกันนะทั้งนายกแล้วก็ว่าที่ผู้นำฝ่ายค้านอายุ 37 38 ประมาณนี้
ครับ ครับ
มันมีประโยคนึงที่เมื่อวานคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจากพรรคประชาชนพูดแล้วคนแชร์ค่อนข้างเยอะแล้วกล้องที่สภาก็เหมือนรู้ฮะก็จับ
ครับ
react คุณแพทองธารไปด้วย
ครับ
ก็คือประโยคที่บอกว่า1ปีรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยศูนย์เปล่า
ครับ
แล้วก็บอกว่ามี3นายที่เอื้อคือนายใหญ่นายหน้าแล้วก็นายทุน
ครับ ครับ
ในมุมคุณจตุพรมองไงฮะ
ก็ตรง ก็เห็นได้อย่างชัดเจน ก็รัฐบาลก่อนหน้านี้ก็3 ป.ไอ้นี่ก็3 น
นออะไรฮะ
นาย
นายใหญ่นายหน้านายทุน
ก็ใครก็รู้เนี่ยนะครับคำว่านายใหญ่ในทางการเมืองเอาไว้ใช้สำหรับการเรียกใคร
ครับ
ผมเนี่ยนะครับตั้งแต่รู้จักมาไม่เคยเรียกนายใหญ่หรือนายแม้แต่เพียงคำเดียวนะผมเรียกตำแหน่งเขา นะครับผมก็เลยเปรียบเปรยว่าเรียกนายจนกระทั่งยศหาย นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เห็นว่าใครเป็นผู้ครอบครองนายกรัฐมนตรี
ครับ
นะครับใครเป็นผู้ที่มีอำนาจอย่างแท้จริง ก็คือนายใหญ่นั่นแหละ
ครับ
ส่วนเรื่องไอ้นายหน้าเนี่ยนะครับ แน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า ประเทศเราลองไปตรวจค้นดีๆเถอะ
ครับ
ผมเห็นมาหลายรัฐบาลที่พวกนี้เกี่ยวข้องเนี่ยมีรัฐมนโทไปซ้อนอยู่ทั้งนั้น คือหมายความว่ารัฐมนโทก็คือผู้ต้องไม่รับผิดชอบตามกฎหมาย
ครับ
มีหน้าที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ อื่นใด ส่วนผู้รับผิดชอบหน้าที่ในการติดคุกเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีไป นะครับมีแทบทุกกระทรวงพวกรัฐมนตรีลองไปตรวจเช็คดู
ครับ
นะครับว่ากระทรวงนี้ต้องคุยคนนี้นะครับเรื่องนี้ต้องไปคุยกับคนนี้นะครับกรณีรัฐบาลนี้เนี่ยนะครับก็ขอเวลาพิสูจน์กันมาว่าจะเลือกใช้วิธีการเดิมหรือไม่ ส่วนเรื่องนายทุนนั้น ก็ดูในงานวันประกาศไอ้วิสัยทัศน์
ครับ
นั่นก็คือคำตอบอยู่แล้วว่าจะแก้ไขปัญหาอะไร เรื่องความเหลื่อมล้ำอะ
ฮะ
นะครับไอ้ที่น่าสนใจก็คือว่า มีแนวความคิดว่าจะไปเวนคืนจะไปซื้ออายุสัมปทานรถไฟฟ้า แล้วเสร็จแล้วก็ให้เขาบริหารต่อ
ครับ
ก็คือหมายความว่าเขารับไม่ต้องแบกรับเรื่องการขาดทุนเรื่องการสุ่มเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นเอาเม็ดเงินไป นะครับส่วนไปจัดการอย่างไรนี่ก็คิดอ่านกันเอาเอง แต่ที่น่าสนใจเรื่องลักษณะเดียวกัน ไอ้ทางด่วนเนี่ยกำลังจะครบอายุสัมปทาน
ใช่
วางแผนจะต่อให้เขาไอ้นู่นอยู่ในอายุสัมปทานจะไปซื้อเวลาของเขามา เห็นไหมการบริหารเศรษฐกิจแบบไบโพล่าเนี่ย แต่ความจริงมันคือผลประโยชน์ทับหมด
อืม
นะครับไอ้ที่จะหมดก็ผลประโยชน์อีกแบบหนึ่ง
ครับ
ไอ้ที่ยังอยู่ก็ผลประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง
อืม
เห็นไหมทุกอย่างนั้นเนี่ยนะครับก็ใช้ประชาชนบังหน้า20 บาททุกสายทำทันทีและสุดท้ายพอไม่มีปัญญาจะทำก็มาต้องใช้วิธีการนี้เอาเงินประเทศไปซื้อเวลาสัมปทาน
อืม
เห็นไหมก็การันตีเรื่องการขาดทุนเขาเสร็จ
ครับ
นะครับและเขาบริหารต่อมีนายทุนหน้าโง่ที่ไหนจะไม่เอาบ้างอะ
ทีนี้ประเด็นคือเมื่อกี้เราพูดถึงฝ่ายค้านนะฮะว่า ฝ่ายค้านเนี่ยก็มีคำพูดที่เจ็บๆแสบๆเนี่ยแต่ผมไปส่องคอมเมนต์มานะคุณจตุพรแฟนคลับของรัฐบาลหรือว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหฝ่ายค้านนี่ขยันแต่ปั้นวาทกรรมมาเล่นมาโจมตีรัฐบาลแล้วมาใช้คำว่าตรวจการบ้าน1ปีเนี่ยจะมาตรวจได้ยังไงเพิ่งจะเป็นเองยังไม่ได้ทำเลยอ่ะคุณจตุพรว่าไงฮะ
ความรับผิดชอบของพรรคการเมืองเนี่ย ต้องไม่ลืมนะครับว่าพรรคเพื่อไทยประกาศเป็นคนคิดเป็นทำเป็น
ครับ
ใครก็คิดได้แต่คิดแล้วทำเป็นมีพรรคเพื่อไทยพรรคเดียว
อืม
รัฐบาลของเศรษฐาทวีสินนั้น เป็นความรับผิดชอบของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ภายใต้การนำของคุณอุ๊งอิ๊ง ในฐานะที่เธอเป็นนายกประทานโทษเป็นหัวหน้าพรรคในขณะนั้น
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในขณะที่เธอเป็นหัวหน้าพรรคก็เป็นความรับผิดชอบ ทุกสิ่งที่ประกาศบนเวทีเธอกับคุณเศรษฐาประกาศเหมือนกันนะ
อืม
และที่สำคัญที่สุดนั้นเธอต้องกำกับคุณเศรษฐาฐานะเป็นหัวหน้าพรรคนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันคือความรับผิดชอบ
อืม
1 ปีถ้าล้มเหลวคุณอุ๊งอิ๊งต้องรับผิดชอบด้วย
อืม
ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อา
ส่วนเนี่ยนะครับรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะครับซึ่ง ก็มีโอกาสที่จะได้แสดงฝีมือก่อนแถลงนโยบาย
ครับ อืม
เรื่องน้ำท่วมเชียงรายเนี่ย
อืม
แต่ก็กลับที่จะละเลยทั้งที่รัฐธรรมนูญมาตรา 162 กรณีมีความจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยก็สามารถใช้อำนาจสั่งการได้ไปพลางก่อนเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันเป็นความจำเป็นเร่งด่วนอยู่แล้ว
อืม
และไม่มีนักร้องบ้าที่ไหนใครก็ไปร้องกันเรื่องนี้หรอก
อืม
นะครับแต่ก็อ้างเรื่องต้องรอแถลงนโยบายก่อน
ครับ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่า ไอ้บรรดานักกฎหมายที่นั่งอยู่ในรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครกล้าไปบอกนายกสักคน ว่าทำได้
อ๋อ
นะครับถ้าวันนั้นเนี่ยนะครับเธอไปก่อนที่จะแถลงนโยบาย
อา
นะครับถามว่าทำยังไงทำแบบคุณบุ๋มปนัดดาน่ะ
อืม
ลงพื้นที่นะครับโอ้โหตัวเปียกเนี่ยนะครับ
อาๆๆๆลุย
แล้วก็ มาถึงที่สภาโอ้โห นะครับก็ภารกิจสภาเธอมาแค่อ่านเนี่ยเท่านั้นเองอะ ถ้าจะต้องเตรียมตัวเตรียมนู่นเตรียมนี่ก็พอว่ากันไป
อา
ไอ้นี่มาอ่าน ไม่ต้องเตรียมการเรื่องอื่นใดเลย
ก็ไปลงพื้นที่ไปลุยน้ำท่วมเลย
ลุยน้ำท่วมนี่นะครับแล้วก็เสร็จแล้ว ก็กลับมาที่ประชุมสภา
อา
นะครับสภาพโหน้าตาอิดโรย ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เออๆๆเออดำมาเลยอ้าว
ดำเมี่ยมมาเลยน้ำกระเซาะกระเซิง
เออ
โอ้ นี่ วิกฤตเป็นโอกาสเลยนะ
อ๋อจะได้ใจ
ได้ก็จะได้ใจอารมณ์ความรู้สึกของคน
อืมอืม
แล้วสุดท้ายเป็นยังไงก็รอจนกระทั่งคนสาปแช่งกันทั่วหน้า
อ๋อ
เห็นไหม ทั้งที่โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
พอนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับไม่กล้าไป
อืม
ไอ้รัฐมนตรีหน้าไหนจะกล้าไปบ้าง
อ๋อพอนายกยังไม่ไป
อ๋อ ใครใครไปก็ซวยสิ
เออ
อ๋อนี่แสดงว่าหาเศษหาเลยใช่ไหม
อืม
เห็นไหม รัฐมนตรีก็ไม่กล้าไป
อืม
และความเป็นจริงเนี่ยนะครับ นายกรัฐมนตรีต้องบัญชาการ
ครับ
นะครับลงไปบัญชาการไอ้รัฐมนตรีทุกกระทรวงทบวงกรมต้องระดมกันเลย
อืม
นะครับ นะครับแม้ว่ายังไม่แถลงนโยบายถ้ามีความจำเป็น
อืม
ว่าแถลงกันไม่ทันขอเลื่อนไปก่อนน้ำท่วมขอมาจัดการก่อน
ก็ทำได้
ก็ทำได้
แต่เขาบอกว่ามันไม่มีอำนาจเต็มมันต้องแถลงให้เสร็จก่อนอย่างเงี้ยเขาพูดตลอดเลยนะฮะทางนั้น
น้ำเต็มแล้ว
อืม
ก็คือหมายความคุณอ่านรัฐธรรมนูญมาตรา162ดิ
อืม
นะครับกรณีความจำเป็นเร่งด่วนก็สามารถใช้อำนาจได้ไปพลางก่อนนะ
ครับ อืม
ไอ้น้ำท่วมเชียงรายแม่สายเนี่ยครับและอำเภออื่นๆนั้นนะครับเชียงใหม่แถบแม่อายนี่ไปพะเยานู่นนี่นั่น
อืม
นั่นเป็นความจำเป็นเร่งด่วนไหม
อืม
เรามานั่งรอเรื่องการแถลงนโยบายได้ยังไงไอ้รัฐธรรมนูญเขาก็อุดช่องเอาไว้ให้แล้ว
อืมอืม
นะครับประเทศมันจะมีช่องว่างเรื่องการใช้อำนาจไม่ได้
ครับ
แต่มันเรื่องจิตใจของคนนะ
อืม
คุณกลัวเขาจะมาร้องเหรอ
อืมเดี๋ยวนักร้องมาร้องอีก
อ้าว ไอ้วุฒิภาวะนี่นะครับการนำไม่ได้ ถ้าความรับผิดชอบต่อประชาชนตายเขาก็ต้องไปทำ
อืม
เห็นไหมมันต่างกันไงความรับผิดชอบ
อืม
นะครับคนที่มีลักษณะผู้นำทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เขาต้องตัดสินใจฉับพลัน
อืม
นะครับเอาเครื่องขึ้นแล้ว นะครับลงเชียงรายไม่ได้ก็ลงจังหวัดใกล้เคียง
อืมอืม
เห็นไหมแล้ววันนั้นยังลงได้อยู่
อืม
นะครับบางที่ก็ลงพื้นที่จังหวัดหมายถึงว่า
ลงเชียงใหม่
เอาเครื่องลงใกล้แล้วที่เหลือก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ไป
แล้วก็ ใช่ใช่ใช่ครับ
สารพัดอุปกรณ์ของรัฐมีครบทุกข้อ
อืม
ก็ตัวเองจะมาอ้างอะไรเนี่ยนะครับไอ้เรื่องต้องแถลงนโยบายก่อน
ครับ
เพราะแค่อ่าน นะครับคือหมายความว่า ถ้ามีความจำเป็นต้องคิดแต่ผมบอกว่าเลื่อนเวลาไปดิ
อืม
ขอมาช่วยพี่น้องก่อนชวนฝ่ายค้านมาด้วยเอาเรามาเจอกันที่นี่
เออๆ
นะครับเรื่องนี้ร่วมแรงร่วมใจไม่เกี่ยวการเมืองเอาการเมืองวางกันเอาไว้ก่อน
เออๆ อา
กลับมาในพื้นที่กัน นะครับเสร็จแล้วสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าน้ำลดแล้วก็ให้ประธานนัดหมายมา รัฐบาลล่าช้าได้นะครับแต่การแก้ไขปัญหาของประชาชนจะล่าช้าไม่ได้นะ
โอ้โฮ
โอ้ในวิกฤตเห็นไหมใช้โอกาสให้เป็น ไอ้นี่มีโอกาสแต่ไปสร้างวิกฤตเอา
เอาแปลว่าไปวันนี้ไม่ทันแล้วเหรอ
มันก็ช้า
เออ
นะครับ คือหมายความว่าเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะ
อา
ครั้งที่แล้วเธอไปที่น่าน
ครับ
พ่อไปเชียงรายเห็นไหม
อืม
ไปผัดข้าวใครก็เห็นกันทั้งนั้นข้าวผัดเสร็จแล้วไปใส่กระทะใหม่
อืม
แก๊สก็ไม่ต้องจุดทำท่าเห็นนะ พ่อไปเชียงรายเนี่ยแจกของคนในเรือน้ำเท่าตาตุ่มอะนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยครับต้องแบกเรือข้าวแบกเรือออกให้คนไปนั่งอะ
เออ ครับ
ไปทำทำไม
อื
เห็นไหม
มอืม
ร่องรอยแบบนี้นะครับผมก็บอกว่าเนี่ยนะครับมันหมดเวลาการเมืองยุคใหม่เนี่ย
ครับ
ไอ้ประเภทจัดฉากผัดข้าวเนี่ยครับทำท่า
เออๆๆ
มันพอที่มันเชยไหม
เนี่ยผมอยากถามคุณจตุพรเหมือนกันว่า มันแทบจะทุกยุคทุกสมัยทุกคนด้วยนะว่าเวลาลงพื้นที่ไปช่วยน้ำท่วมหรือภัยพิบัติเนี่ยรัฐมนตรีต้องไปผัดกับข้าวไปทำกับข้าวเพราะอะไรฮะ
เพราะบ้าไง
<laughs>
คือหมายความว่านะครับคือหมายความว่า
เออ
มีความเชื่อว่าจะต้องนะครับ ทำท่านี้
เออ
นะครับเพื่อให้ผู้สื่อข่าว ได้บันทึกภาพเพื่อจะไปรายงานข่าว
อืม
ว่าบัดนี้ได้ลงมาผัดข้าวแล้ว
ครับ
ความเป็นจริงนี่นะครับ เห็นไหมว่าครัวพระราชทานมันเขาก็มีระบบของเขา
อา ใช่ครับ
ทางการนะครับคนที่มีหน้าที่นะครับในเรื่องการผัดข้าวเนี่ย นายกไม่ได้มีหน้าที่ในการผัดข้าวนะ
อืม
และที่สำคัญข้าวมันผัดไปแล้ว
อืม
แล้วคุณจะมาผัดซ้ำทำไมอ่ะ
อื
เห็นไหม
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับคุณผัดคุณก็ได้เฉพาะตอนที่ผู้สื่อข่าวนะหลังจากนั้นคุณก็กลับ
ครับ
ถ้าคุณผัดอยู่ตลอดเนี่ยนะครับก็ว่ากันไปไหม
อืม
คือลักษณะเนี่ยครับการจัดฉากเวลาเนี่ยนะครับนักการเมืองเวลาลงพื้นที่ผมเห็นเหมือนกันหมด พอลงพื้นพอลงจากเครื่องเนี่ยเหมือนคนตาบอดทั้งนั้นไอ้คนเนี่ยนะครับคนในพื้นที่จูงไปไหน
ครับ เออ
ก็ไป นะครับไม่ได้วางแผนกันไว้ก่อน
อืม
ทีนี้นะครับไอ้ฉากผัดข้าวเนี่ย มันมาก็ตั้งแต่ยาวนานมันเชยแล้วไง นะครับและที่สำคัญจนกระทั่งยุคนี้พยายามจะแก้แล้วว่าผัดโดยไม่ต้องจุดแก๊สกันแล้วก็ตามแต่คนก็มีความรู้สึกว่า
<chuckles>
มันซ้ำๆไหม
อืม
มันเป็นเรื่องบ้าๆไหม
อืม
ทั้งที่จริงแล้วนะครับไอ้บรรดาพ่อครัวแม่ครัวอาสาชาวบ้านจิตอาสาทั้งหลายเนี่ย
ครับ
เขาก็ทำของเขาอยู่แล้ว
อืม
ก็ปล่อยของเขาดิ
อืม
ถ้านายกมามีหน้าที่อย่างนี้คุณก็ไม่ต้องกลับไปทำเนียบคุณก็เฝ้ากระทะอยู่นั่น นะครับแล้วไอ้พวกไอ้คนที่ผัดก็ไปอยู่ทำเนียบแทนไหม
อ๋อแต่วันเนี้ยมันมีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมเห็นค่อนข้างเยอะพอคุณแพทองธารลงพื้นที่ไปเนี่ยผมไปส่องดูเนี่ยบางท่านก็บอกว่าเนี่ยนายกไปแล้ววันนี้ลงก็ด่าไม่ลงก็ด่านี่ลงแล้วยังจะด่าอะไรอีกอะบางท่านก็บอกอย่างงี้
เห็นไหม เงื้อง่าราคาแพง
อืม
เห็นไหม เงื้อง่าราคาแพงเห็นไหม
อืม
ผลลัพธ์มันต่างกัน
ครับ
ระหว่างวันนี้กับเมื่อวานมันต่างกัน
อืม
นะครับระหว่างเมื่อวานกับเมื่อวานซืนมันต่างกันนะ
อืมอืม
คือที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับเอามาวันนี้น้ำแห้งใช่ไหม ที่เราเห็นภาพตอนนั้นน้ำเชี่ยวไหม
ครับอันนี้เป็นโคลนแล้ว
ตอนอารมณ์ระหว่างน้ำท่วมน้ำเชี่ยวไหลแรงกรากคนอยู่หลังคา
อืม
กับวันที่เหลือแต่โคลนเนี่ย
อืม
อารมณ์มันต่างกันไหม
ครับ
อารมณ์มันต่างไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษประชาชนอย่าไปโทษคนเขาแสดงความคิดเห็น คุณมีเวลาคุณต้องมาตอนที่เขาทุกข์มากที่สุด
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าน้ำแห้งแล้วก็มานะครับก็จะพูดว่ามาดูน้ำท่วมไงก็น้ำแห้งแล้ว เห็นไหม
อืม
เห็นไหมเพราะว่าภาพวันก่อนนั้นไอ้ที่คุณบุ๋มปนัดดาไปเนี่ย
ครับ
โอ้น้ำไหลเชี่ยวกราก
อืม
นะครับตัวเปียกปอนมาเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์มันต่างกันนะ
ครับ
ความนิยมเขาบอกว่าเหมือนคุณบุ๋มก็อยากเป็นนายกอ่ะเอานี่ผมยกตัวอย่างอ่ะ เห็นไหมนี่อารมณ์ง่ายๆเลยนะเพราะว่าเวลามีปัญหานี่เขาอยากให้ไปดูตอนเนี้ยนะครับไปบัญชาการแบบเนี้ย
อา
เห็นไหมซึ่งมีเวลา
ครับ อืม
ปัญหาก็คือว่า เมื่อนายกไม่กล้าไปไง
ครับ
รัฐมนตรีหน้าไหนเนี่ยผมว่ารัฐมนตรีหลายคนก็มีประสบการณ์
เขาก็อยากไป
อยากไปแต่ไปได้ไง
นายกยังไม่ไปเลย
พอนายกพอถ้าไปเดี๋ยวอยู่กันได้ไง
อ๋อ
นี่เห็นไหมนี่ทำลายชั้นนะเนี่ย
อ๋อ
อารมณ์แบบนี้คืออารมณ์ใครคิดก็ได้
อืม
นี่ผมวิเคราะห์ตามมนุษย์ปกตินะเพราะฉะนั้นรัฐมนตรีเขาก็ไม่กล้าไปทั้งที่จริงเขามีประสบการณ์มากมายนะ
ครับ อืม ครับอืมอะกลับเข้าสภามาหน่อยครับคือวันนี้มันมี คนใต้เขาพูดอยู่ในสภาก็เลยอยากจะมาถามคุณจตุพรนิดหนึ่ง
ครับ
นะคุณภัคมลหนุนอนันต์จากพรรคประชาชนเขาใช้คำใต้ในสภาวันนี้นะเขาบอกว่า รัฐบาลของคุณแพทองธารเนี่ยเปิดเอกสารดูนโยบายรัฐบาล ยังไม่เห็นความชัดเจนอะไรแบบนี้เรียกว่าไม่ สาไหล ผมอ่านถูกไหมฮะ <laughs> ไม่ได้เรื่องได้ราวทำตาสว่าง วันนี้เคยต่อว่ากันแต่สุดท้ายร่วมรัฐบาลกันเฉยเลยถามคนใต้เลือกพรรคมีสัจจะหรือสับปรับ เอาไม่สาไหลนี่แปลว่าอะไรฮะในภาษาใต้
ไม่ได้ความ
อ๋อ
ไม่ได้เรื่อง
เป็นคำที่แรงไหม
ก็ภาคใต้เวลาเขาว่ากันว่ามันถ้ามันไม่ได้ความไม่ได้เรื่องแต่ก็ไม่สาไหร่
ขณะที่คุณชวนหลีกภัยก็ยอมรับนะฮะว่าวันนี้เนี่ยต้องทำเพื่อประชาชนเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ คุณจตุพรมองยังไงกับสภาตอนนี้ที่มันสลับกันไปหมดเลยตอนนี้แล้วพรรคพลังประชารัฐสองขั้วอัดกันเองอีกในสภา
มันนี่ไงการเมืองมันเสื่อม คือผมเนี่ยผมก็วิตกกังวลนะ
ครับ
การทำการเมืองแบบแก้แค้นกันแบบนี้โดยทางอ้อมเนี่ย
ครับ
มันทำลายระบบพรรคการเมือง เมื่อทำลายระบบพรรคการเมืองมันจะขยายไปสู่ทำลายประชาธิปไตย
ครับ
และก็เปิดประตูให้อำนาจนอกระบบเข้ามาอีกรอบ คือคุณจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม นะครับคุณต้องรู้สิว่าไอ้วงจรอุบาททางการเมืองเนี่ยที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงการปกครองกันมาเนี่ยเพราะนักการเมืองทำตัวเอง
ครับ
นะครับไม่ว่าทุจริตลุแก่อำนาจนะครับทำลายกันเอง นะครับจนกระทั่งไปเปิดประตูให้ทหารเข้ามายึดอำนาจ เราอยู่เนี่ยนะครับในท่ามกลางเนี่ยนะครับวงจรอุบาทแบบนี้ภาษานี้พลเอกชวลิตเคยบัญญัตินะคำว่าวงจรอุบาท
ครับ
นะครับทีนี้เนี่ยนะครับพอมาเดินมาถึงจุดนี้ นะครับคุณจะคิดหรือไม่คิดก็ตามแต่ว่าเห็นวันนี้การเมืองมันเสื่อมมาก ใครจะคิดนะครับสองพรรคนะครับสองฝากในพรรคการเมืองเดียว ขึ้นมาตอบโต้กัน
ครับ
นะครับและนั่งกันคนละฝั่ง นะครับว่า
ย้ายเก้าอี้ไปแล้ว
ย้ายเก้าอี้กันไป
ครับ
แล้วยังไงอ่ะ เห็นไหมเอาละนะครับคุณทำไปคุณอาจจะไม่รู้สึก แต่ว่าวันที่ถูกลงมือนั้นเนี่ย
ครับ
นะครับคุณทั้งหลายที่อยู่ในสภาเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเหลือกี่คนที่จะลุกขึ้นมาในการที่จะต่อสู้เพราะวันนั้นความชอบธรรมก็ไม่เหลือแล้ว
ครับ